ส่งงานรถตู้กันหน่อยฮะ All New Commuter คันนี้ติดตั้งผ้าม่านนะครับ เป็นผ้าม่าน two-tone นะฮะนะพามาดูฮะ เป็น two-tone นะฮะ เป็นฟ้าทองนะครับ ดูฮะ มีดิ้นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นผ้า ยู วี ด้วยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายขวาผ่านไปครับ มาดูด้านในกันหน่อยนะ อาจจะมีเสียงรบกวนจากรถภายนอกหน่อยนะฮะนะอยู่ติดกับนี่ฮะ ไฟแดงเลยนะครับ นี่ นี่ประตูหน้าขวานะครับ สวยๆแบบนี้ อันนี้ประตูด้านขวานะครับแถวที่สองฮะ ฮะ เก็บ หน้าและหลังนะครับ แล้วก็ช่องแคปอีกหนึ่งตัวฮะแบบนี้ แล้วก็ นี่ครับ ช่องท้ายนะครับ หน้าและหลังนะครับ รวมถึงฝาท้ายนะฮะ นี่ฮะ ไล่ไปเลยนะครับ ฝาท้าย โอเคนะครับ มาดูฮะ ฝั่งขวาครับ นี่ฮะ ช่องหลังสุดนะครับ แล้วก็ช่องแคปนะครับ ช่องเล็ก แล้วก็ประตูบานสไลด์นะฮะ เดี๋ยวมาดูประตูบานสไลด์กันหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เลยสวยๆฮะ เป็นผ้าซาตินนะครับ ทูโทน เป็นฟ้า ตัดด้วยสีทองนะครับ มีตัวมัดเป็นดิ้นทองแบบนี้ฮะ สวยๆเลยนะครับ ใครที่ใช้ All New Commuter นะครับโฉมนี้อยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ในส่วนของผ้าม่านนะครับ มาหาน้าได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลายสีนะฮะ นี่ครับ ใครสนใจทักน้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เปิดแล้วสวยเลยนะครับ นี่ใช้รางสีเทานะฮะ รางมีให้สามสีนะฮะ ดำเทาแล้วก็ครีมนะฮะ เลือกได้นะฮะ แต่ถ้าเวลาเรามองจากด้านนอกนะฮะ อันนี้มองจากด้านในนะครับ เป็นทูโทน มองจากด้านนอกจะเป็นสีเดียวแบบนี้นะครับ นี่ฮะ มองไกลๆหน่อยฮะ แบบนี้เลย โอเค ทักน้ามาได้นะครับ รับจบทุกคันฮะ